สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังหนีแมวไปที่คาเฟ่ฮอตฮิตในขณะนี้เลยค่ะ คือคาเฟ่ Guzzu cafe & Bistro อยู่ที่ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชฌกูฏนะคะ ก่อนที่เราจะไปไหว้สักการะขึ้นเขานะคะ อย่าลืมแวะมาที่คาเฟ่นี้ได้เลยค่ะ ไปถึงก็ว้าวตั้งแต่กระเบื้องหลังคาที่เห็นครั้งแรกแล้วนะคะ
ค่ะ
เหมือนยกญี่ปุ่นมาเลย ไปถึงปุ๊บเราก็ไปเช่าชุดกันเลยดีกว่า ร้านอยู่ด้านนอกตรงที่จอดรถนะคะ มีชุดให้เลือกเยอะแยะเลย เลือกแทบไม่ถูกเลยจะเอาสีอะไรดีนะ ที่นี่มีร่มให้เช่าด้วยค่ะ คันละ สามสิบ บาท พัดสิบ บาท รองเท้าให้ฟรีค่ะ ไม่ได้ให้เอากลับบ้านนะคะ ให้ยืมฟรีค่ะ มีกระเป๋าด้วย แล้วก็มีน้องพนักงานน่ารักมากเลย คอยใส่ชุดแล้วก็แนะนำให้จนเสร็จสรรพเลยจ้า
เหมือนซูชิปะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ไปเลือก prop กันเลย มาเลือกดูร่มว่าสีไหนจะเข้ากับชุดดีนะ วันนี้นุกมาวันจันทร์นะคะ คนไม่เยอะมาก ถ้ามาเสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ได้เลือกแบบนี้ก็ได้ ไปชมด้านในกันเลยจ้า
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかにちぎれて断続的な絵になったのです。銀河を旅する星の子らはパラソムニアの影みたい、抱えきれないくらいの歴史に浮かんでる。出かけこと君は流れ歌方のごとく消えて、また誰かの愛に触れて、それは君をかたどるでしょう。遠く深い水にたゆたう君にどうかまた出会いますように。長い夏の朝に目覚め、やがて歩き出すまで。
瞬きの間の一秒に君が作り上げている誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。網膜に焼き付いた星々は遥か昔のストーリー、色あせたダイアリー、パラパラとめくっては深々と時は流れ、穏やかな波に揺られ、また誰かの明日に触れていつか。
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเห็นแล้วอยากมาไหม แต่สำหรับนุกนะคะทริปเนี้ยเป็นทริปที่มีความสุขมากๆเลย เพราะว่าได้รูปกลับไปเยอะเลย แล้วก็สถานที่สวยอาหารอร่อย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ